สวัสดีค่ะทุกๆคน มื้อนี้สิพามาเบิ่งข้าวงามๆเนาะค่ะ ข้าวกำลังออกรวงเนาะค่ะ ข้าวกำลังออกรวง ไป ไปลูก ไป ไป ไปไหนลูก ไป ไปดูข้าวด้วยกันเร็ว ไปไหนกลับแล้วเหรอ หมาบ๊อบบี้วิ่งไปวิ่งมา ซ้ายมือนี่นั่น นาเอื้อยผู้หนึ่งเนาะจ้ะ นาแม่รักทางขวามือนี่ค่ะ ข้าวงามอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง มาเบิ่งลีเนาะค่ะ มาเจองูอยู่ในนี่ค่ะ จะเฮ็ดจั่งใด๋จะเอาออกได้ งูเพิ่นสิเข้าไปกินปลาอยู่ในลีเนาะพี่น้อง โอ้ย ข้าวซะมางามแท้ค่ะ เป็นบุญเป็นผลาเด้อค่ะ ข้าวงามนี่ ปีนี้เพิ่นบ่แล้งเนาะค่ะ ฝนดีอีหลีค่ะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งข้าวแม่รักเนาะ นะคะ นาทั้งเบิดตรงนี้ก็ประมาณ 7 ไร่เนาะค่ะ นา 7 ไร่ นาปรับใหม่ แต่ก่อนหม่องนี้สิเป็นหนองสา มีกอไผ่เนาะค่ะ ที่เคยมาหาหน่อไม้ให้เพื่อนๆเห็นนั่นล่ะ ลงท่งลงนาในคลิปนั่นล่ะค่ะ ตอนต้นปีกะปรับที่เนาะค่ะ ค่าปรับที่กะ30,000ปรับให้เป็นแปลงให้หน้าเนาะค่ะ กะมาเฮ็ด หน้าหวาน ใส่เขา ข้าวเจ้าหอมมะลิ ค่ะ ข้าวเจ้าหอมมะลิดอ คนเดียวค่ะตอนนี้ยืนเกือบท่วมหัวนะพี่น้อง ห่วงก็ดีเด้อค่ะเบิ่งส่งห่วงอุ้ย เขานี่แน่นขนาดเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องนั้นค่ะย่างไปเรื่อยๆอันนี้แม่รักลงมาอยู่แดนระหว่างเอื้อยอีกผู้หนึงเนาะค่ะเนี่ย เอื้อยอีกผู้หนึงเพิ่นอยู่ทั้งพี่ หน้าเพิ่นกับ10กว่าไร่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ7 โมงเช้า มาเลาะเบิ่งเขาเบิ่งน้ำเนาะ เพิ่นเป็นมะลิดอนะคะเพิ่นเลยถอกเร็ว น้ำก็ยังหลายเด้อค่ะ เนี่ยน้ำก็ยังหลาย ให้เขาเพิ่นแก่ๆเหลืองๆพุ่นล่ะค่ะจังสิมา ปล่อยน้ำออก ก็สิได้ปลาหลายเด้อพี่น้อง ปลานี่ รูเลียรูเลียเลยค่ะ เพราะว่าปีนี้เพิ่นบ่แล้งปูปลาเพิ่นก็บ่ตายเนาะ ตั้งแต่ แล้วหัวปีน่ะ เพิ่นก็ออกลูกออกไข่มาออกไข่ออก อัน มันก็ใหญ่มาเรื่อยๆเนาะมันบ่ได้ตายเพราะว่าฝนบ่ได้ทิ้งช่วง งามเลยค่ะเขา ขวามือนี่หน้าแม่ป่าเพิ่นค่ะ เขาแม่ป่านี่บ่ต้องเว้าเลยค่ะสุดยอดอยู่แล้วเขาเพิ่น อันนี้หน้าแม่ป่า แม่ป่าผู้ใหญ่น่ะนะคะผู้เอื้อยใหญ่หน้าเพิ่นขวามือค่ะ อยู่ติดกันกับแม่รักเนาะ เพราะแม่รักนี่หน้า7 ไร่ค่ะ หน้าปรับใหม่ ตัวปรับใหม่น่ะ3 แปลงกับอีกแปลงหนึ่งที่อยู่ติดกับบ้านติดบ้านเลยค่ะ บ้านพี่น้องกันล่ะ แปลงหนึ่งรวมแล้วเป็น4 แปลง หน้า4 แปลงหน้า4ไร่เนาะบ้านเฮาอื่น เนื้อที่7 ไร่ ขึ้นเมื่อละค่ะมาเบิ่งเขาโอ้ย เขาก็งาม ชื่นใจค่ะ โอ้ยหน้าหน่อยๆเป็นตาหักตาหัก บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาค่ะ อากาศสดชื่น เนี่ยค่ะ แปลงอีกแปลงหนึ่งที่ว่าบ่ค่อยงาม บาเทื่อเพิ่นออกฮวงออกหยังเพิ่นก็งามอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าสงสัยน้ำฝุ่นน้ำปุ๋ยมันก็เจือมาใส่กันมันเลยงาม ทีแรกนึกว่าสิแย่นะคะ บาเทื่อตกฮวงตกอัน เป็นข้าวเป็นหยังค่ะ พอดีเนาะค่ะ เห็นบ่ เพิ่นก็บ่ได้แย่เด้อค่ะ หันบ่งามเท่าหมู่ แต่บาเทื่อเพิ่นสิออกฮวงออกหยังนี่เพิ่นก็คือจั่งงามอยู่ค่ะ พุ้นน่ะ ก็บ่ได้ขี้ร้ายแฮงเนาะพี่น้อง มีบักม่วงอกหล่องนำเด้อค่ะ ไอ้คันนาตัวนี้อกหล่องสองต้น แล้วก็ขึ้นไปทางเทิงอีกสองต้น นาแม่รักแปลงนี่มีอกหล่องห้าต้นค่ะนะ คันหนึ่งน่ะมีอีกต้นหนึ่ง กินบ่เบิดค่ะ ปีนี้เฮ็ดบักม่วงแผ่นบ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะ เฮ็ดบักม่วงกวน อุ้ย สะออนนะคะ อ้าว นาแม่ป้าเบิ่งแหน่ค่ะ ข้าวเพิ่นบ่ต้องเว้าเลย สุดยอด ข้าวลาไปเบิ่งใกล้ๆ นี่ล่ะค่ะ ต้นนี้ก็เป็นคันแดนเนาะ ก็แปลงเป็นทางเที่ยว เอื้อยผู้หนึ่งก็เที่ยวนำกันลงไป พากันเอาไว้ให้กว้างๆเนาะค่ะ จั่งเที่ยวง่าย สะดวกสบายเนี่ยค่ะ ข้าวแม่ป้าโพดอีหลีเด้อค่ะ เบิ่งนะคะ เทียบใส่กัน อันนี้ซ้ายมือนี่นาแม่รัก ข้าวโพดเพิ่นมาปลูก นาแม่ป้ากับนาแม่รักเด้ สิตั้งกล้องว่ามันสิต่างกันส่ำใด ซ้ายมือของนาข่อย ขวามือนาแม่ป้า ตอนนี้ข่อยนั่งยองๆเด้อพี่น้อง ข่อยก็สิลุกยืนขึ้น ที่ล่ะค่ะ ท่วมหัวเลยค่ะ ข้าวท่วมหัวเลยเด้อค่ะ บ่แม่นธรรมดา นาเจ้าของกะงามส่ำหนึ่ง ขอจบลงเนาะ เท่านี้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ พามาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำออกฮวง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ มาเบิ่งข้าวนำกัน สวัสดีค่ะ